ไปอยากบอกเขาเขาพี่น้อง
แจ้งไปแล้ว
มึงเอาให้มาบ่
อันไหน
ลาบ
ยังครับ
พวกกินเด็ก
บอล่ะ
ที่
เขาไม่ให้มาแล้วเนาะโอ้ยกับห้องลูกชายลูกสาวอยู่เนาะ
เออเฮ็ดปลาแดกอยู่แต่บองแซ่บแซ่บพี่น้อง
เจ้าเพื่ออยากพระเจ้าเลือกรักพระเจ้าเดียวอยู่ถ้าเขาอินกันพอเนื้อผมก็กินเลยหอมอยู่ปรุงเส้นพริกอีกแล้ว
หยังหยัง
ปลานิ่ม
อืม
ราดพริกราดไหน
อันนี้จ้ำปลาแดกบองแซ่บครับ
ระหว่างรอหมก อืม นี่ก็ เสด็จสู่สวรรค์แล้วอืม
อืม
นั่งกับ
มันลวกผักกันเลยแซ่บ
เงือดเงือดขาดปากกาย ผมน่ะอุกอัง เมื่อว่าอุกอังจากของอุกอังประเทศไทยอีก จ้าข่าว
ไปอุกอังน้ำเพิ่นในหยัง
โอ้ยจะเป็นหยังผมละนั่นเนาะ ข่าวหนึ่งกับข่าวแพร่วเผาผู้ใหญ่บ้านไปพระอีกนานนึง
อ๋อมาเลี้ยงของเพิ่น
ข่าวประเทศไทยอันครับ
ไม่ใช่เรื่องของเรา
เขมรโอ้ เปิดไปใช้กระเพาะแต่อันเก่านี่ล่ะแม่มันหมองมันอกมันบ่ได้พออันอื่นเลยน่ะ แต่ว่าคือแม่ว่าเนาะมันไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่ถึงขั้นนั้นหรอก
อืม ใช่
เอ้า
เขาไปแดกบอง ไอ้อ้วนบักจอยพี่แซ่บ อืม เจริญอาหาร
บ่ว่า
ไอ้พี่น้องเอ้ยปลาแดกบองแซ่บครับ
บ่ว่างนะ
ฮะ
บ่ว่างแต่เก้าโมงเช้าเท่าใดล่ะแต่ว่ามีเวลาไปโพสต์เฟซแล้วก็ไปตอบเมนต์ผู้อื่นให้กำลังใจผู้อื่นซะ
ผู้ใด ผู้ใด
โอ้ยผู้เดียวล่ะผู้สาว
อืม
บ่ว่างตอบคำเดียว
ทำใจ
สบาย
อืม
มื้อแผลหักอยู่ผู้เดียวตัว
อืม
ตอนนั้นตัว
ใช่ อืม โอ้ยแซ่บครับพี่น้อง
ไม่แม่มันสิอิ่มก่อนนี่อิ่มหมกหกก่อนนี่
อืม เฮ้ยสมุนไพร เบิด ถ้าพี่หนึ่ง